โซนร้อนโกนเซินจ่อพุ่งเป้าถล่มไทย เตรียมพัฒนาใต้ฝุ่นระดับหนึ่ง ไทยไม่รอดระวังอ่วม แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเที่ยงของวันอังคารที่ 7 กันยายน เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วหรือยัง บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ล่าสุดนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศจากโมเดล ECMWF และ GFS 10 วันล่วงหน้า พยากรณ์พายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย 2 ลูก รวมถึงนะครับ การคาดการณ์ในบริเวณพื้นที่ใดที่จะได้รับผลกระทบในเรื่องของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยทางตรง การพยากรณ์ฝนในวันนี้ บริเวณพื้นที่จังหวัดใดบ้างจะได้รับฝนเข้ามาก่อน และปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลกันเลยนะครับ โดยนะครับในวันนี้จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก ฝน 80% ของพื้นที่ รองลงมาที่บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน 70% ของพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนจะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง รวมถึงนะครับ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักและฝนตกหนักมากในวันนี้จะมีบริเวณพื้นที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลกันเลยนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลางทางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย ทะเลอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นในวันนี้ จะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนัก รวมถึงฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออก ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ไว้ด้วยในระยะนี้โดยนะครับบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้ประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับ ขอให้เฝ้าระมัดระวัง ประจำวันอังคารที่ 7 กันยายน 24 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันอังคาร จนถึง 6 นาฬิกาของวันพุธ โดยนะครับบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา อุบลราชธานี สุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก บริเวณพื้นที่สีแดงเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ในด้านของการอัปเดตโมเดล ECMWF คาดหมายสภาพอากาศระยะกลาง 10 วันล่วงหน้า 7-16 กันยายน จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ ในหลายพื้นที่เลยดังนี้ 7 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางโดยตลอดทั้งช่วง ทำให้ในทุกภาคมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วยังจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ และจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ตามภาคต่างๆ หลังจากนั้น 8-11 กันยายน บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศจีนทางตอนใต้ทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุดีเปรสชัน จะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณภาคอีสานทางตอนบน จะทำให้นะครับเกิดลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ฝนตกหนักจนถึงหนักมาก แนวบริเวณภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบน และบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ส่วนภาคอื่นๆ ด้านรับลมมรสุม ฝนจะตกเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่นะครับ ตามภาคต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ที่ใกล้กับที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะครับ หลังจากนั้น 12 กันยายน พายุโซนร้อน หรือพายุใต้ฝุ่นโกนเซิน จะมีการดึงดูดความชื้น จะทำให้ฝนลดลงในช่วงแรกเกือบทุกภาคนะครับ ใน 24 ชั่วโมงแรก หลังจากนั้น 13-16 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออก อีสานตอนล่าง และพายุโซนร้อนโกนเซิน หรือพายุใต้ฝุ่นโกนเซิน ซึ่งในขณะนี้ได้ก่อตัวแล้วนะครับ ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้และจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมเอามาทางบริเวณภาคอีสานทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคเหนือทางตอนบนนะครับและบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนจะทำให้มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในบางพื้นที่ส่วนพื้นที่จังหวัดเดี๋ยวแอดมินจะได้เตือนในช่วงถัดไปนะครับโดยสรุปในช่วงนี้ฝนยังมีตกได้อย่างต่อเนื่องโดยจะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำในทุกภาคนะครับขอให้ระมัดระวังในเรื่องของปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะในช่วงวันที่6ถึง11และ13ถึง16กันยายน ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างใกล้ชิดนะครับโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา10วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่าโดยเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 7 กันยายนโดยกลุ่มฝนปานกลางจนถึงหนักจะเน้นบริเวณภาคอีสานทางตอนกลางจนถึงตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคกลางส่วนบริเวณภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้ จะมีฝนเข้ามานะครับโดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยมีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่ส่วนกลุ่มฝนกระจายรวมถึงฝนตกหนักตกนานตกแช่จะเน้นบริเวณภาคอีสานรวมถึงบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาหลังจากนั้น 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีลักษณะของการกระจายตัวในทุกภาคโดยจะเน้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นส่วนนะครับ บริเวณภาคใต้จะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยเข้ามาในบางพื้นที่มีลักษณะของการกระจุกหลังจากนั้น 18 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนก็ยังจะมีลักษณะของการกระจายโดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคกลางและภาคใต้จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยมีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่นะครับ หลังจากนั้น 22 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนก็ยังจะมีตกแค่ในบางพื้นที่นะครับโดยจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงบริเวณภาคใต้กลุ่มฝนก็ยังจะมีตกแต่กลุ่มฝนจะลดลงนะครับส่วนเที่ยงคืนคืนของวันที่ 7 ต่อคืนของวันที่ 8 กันยายน กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคอีสานทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนตกปานกลางถึงหนัก รวมถึงหนักมากเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ส่วนในช่วงรุ่งสางคืนของวันที่ 8 กันยายน ก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนตกหนักเข้ามานะครับ โดยจะเน้นบริเวณอีสานทางตอนบนแค่ในบางพื้นที่ ส่วนกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ก็จะเข้ามาที่บริเวณภาคตะวันออก รวมถึงอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า กลุ่มฝนในวันนี้จะเน้นนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ มีฝนเกิดขึ้นนะครับ แต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย มีลักษณะของการกระจุกแค่ในบางพื้นที่เท่านั้น ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุทั้งสองลูก ที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย โดยนะครับ พายุลูกที่ 1 พายุโซนร้อนโกนเซิน ซึ่งนะครับในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด 11.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 125.2 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้ในขณะนี้อยู่บริเวณทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ โดยทิศทางการเคลื่อนตัวมุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งนะครับ ในขณะนี้อยู่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์และมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณฟิลิปปินส์ทางตอนกลาง รวมถึงนะครับฟิลิปปินส์ทางตอนบน ในช่วงวันที่ 8-9 กันยายน และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากขึ้นฝั่งบริเวณประเทศฟิลิปปินส์และจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนบน จะมุ่งหน้าบริเวณเกาะไหหลำและอ่าวตังเกียต่อไป ซึ่งนะครับภายหลังจากที่ตัวพายุโซนร้อนโกนเซินได้เคลื่อนตัวจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ก็จะมีการสะสมพลังงาน โดยนะครับดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเล รวมถึงความชื้นมาเลี้ยงตัวเอง ก็จะทำให้พายุโซนร้อนโกนเซิน สามารถที่จะพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุใต้ฝุ่นระดับหนึ่งนะครับ ในระยะต่อไป รวมถึงนะครับ ความเร็วลม และความรุนแรงของพายุก็จะเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และจะมุ่งหน้าบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มุ่งหน้าเกาะไหหลำและอ่าวตังเกีย รวมถึงนะครับจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม โดยนะครับจากโมเดล GFS คาดการณ์ว่าจะให้พายุโซนร้อนโกนเซิน สลายตัวบริเวณแนวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนนะครับในด้านของโมเดล ECMWF เช่นกันนะครับ ในขณะนี้พายุโซนร้อนโกนเซิน อยู่บริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์มุ่งหน้านะครับบริเวณฟิลิปปินส์ทางตอนกลาง เฉียงฟิลิปปินส์ทางตอนบนนะครับ และจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนบน และหลังจากที่พายุโซนร้อนโกนเซินเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ ก็จะมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเล รวมถึงนะครับ การพัฒนาตัว ระบบลมมาเลี้ยงตัวเองนะครับ จะทำให้พายุโซนร้อนโกนเซินเริ่มพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุใต้ฝุ่นระดับหนึ่งต่อไป และนะครับจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มุ่งหน้าบริเวณเกาะไหหลำ และอ่าวตังเกีย ซึ่งนะครับจากโมเดล ECMWF จะให้พายุโซนร้อนโกนเซินเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม และจะสลายตัวที่บริเวณเมืองฮานอยประเทศเวียดนามนะครับ ส่วนนะครับ ทิศทางของพายุ จะไปตามแนว ECMWF หรือ GFS ขอให้ติดตามชมกันต่อนะครับ ใกล้วันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนในด้านของฝน แม้ว่าจะขึ้นฝั่งที่บริเวณจังหวัดบึงกาฬหรือบริเวณเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม ต่างก็จะทำให้มีฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงบริเวณภาคเหนือขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลเรื่อยๆนะครับ ส่วนนะครับในด้านของพายุลูกที่ 1 หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ หรือหย่อมฝนกำลังแรง หรือน้องๆดีเปรสชันนี่เองนะครับ ซึ่งนะครับในขณะนี้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ซึ่งมีการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองนะครับ โดยทิศทางการเคลื่อนตัว ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ มุ่งหน้าบริเวณประเทศไทย และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนาม รวมถึงประเทศลาว ในช่วงวันที่ 8 กันยายน และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แนวบริเวณจังหวัดบึงกาฬ ในช่วงวันที่ 8 กันยายนนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย แต่นะครับเนื่องจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนกำลังแรงลูกนี้ ไม่มีระบบลมหมุนนะครับ ที่จะสามารถพัฒนาตัวจากหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุดีเปรสชันได้ จึงทำให้เป็นได้แค่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย และนะครับ หลังจากเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทย ในช่วงประมาณวันที่ 10 กันยายนหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ เมื่อเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลเมียนมา ก็จะมีการพัฒนาตัว โดยดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเลมาเลี้ยงตัวเองนะครับ รวมถึงความชื้นที่จะพัฒนาตัวต่อนะครับ จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง อาจจะพัฒนาตัวขึ้น เป็นพายุดีเปรสชันและพายุไซโคลนต่อไปนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศอินเดียต่อไป ซึ่งหลังจากพายุลูกนี้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดีย ก็จะสาดฝนเทฝนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยนะครับ จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นอีก ส่วนนะครับ ในด้านของพายุลูกที่ 3 ที่ตามหลังพายุโซนร้อนโกนเซินมานะครับ จะเข้าสู่บริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาติดตามชมกันต่อนะครับผม ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ